คำโอโอไปเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งเช่นเคย วันนี้เราจะพาพี่น้องไปดำน้ำยิงปลานะครับ วันนี้ไม่ได้ดำน้ำหลายวัน วันนี้พาน้องเกมมาดำน้ำยิงปลา
ครับ
หมายเดิมครับสปริงเวย์เขื่อนลำพระเพลิง เคยมายิงแต่บกนะครับ วันนี้เรามาลองดำดู เพราะว่าเขาปล่อยน้ำลงมา มันไม่ได้ปล่อยหรอกน้ำมันล้น น้ำล้น น้ำล้นไหลลงมาแล้ว เมื่อวานผมมาดูน้ำมันเชิงใส ก็เลยวันนี้ว่าลองดำดูดีกว่ามีโอกาสน่าจะได้เจอตัวเยอะอยู่เพราะว่าปลามันเยอะ หมายนี้ยังไม่เคยดำนะขอให้ลุ้นไปด้วยกันพี่น้อง อันนี้ก็ แนวทางในการติดกล้องกับปืนนะครับ มี FC หลายท่านคอมเมนต์มาว่าถ่ายให้ดูหน่อยว่าติดกล้องยังไง ท่อ PVC นะครับ แล้วก็มาเชื่อมน็อตใส่ตัวนี้ อันนี้ให้ท็อปทำให้ ใครอยากได้ก็ทักไปหาธนาเทพทิปัญญานะครับ ช่างท็อปทำให้นะฮะ ก็เอามา ที่จริงมันต้องเอาเทปพัน ให้มันนั่นหน่อย แต่ผมไม่ได้ทำ ผมเอามาติดตั้งหน้างาน มันหลวมผมก็เลยปาดเอาผ้า เนี่ยใส่เพื่อให้มันแน่นนิดนึง ถ้าทำดีๆก็ได้ครับ แต่อันนี้คือติดตั้งหน้างานเลย ก็ติดกล้องติดก็ติดประมาณนี้ ประมาณนี้ ยิงไปปง โอเค ต่อไปมาดูวิธีการ เก็บ เชือกก่อน ขึ้นลูกนะครับ หลายคน ก็ยังไม่เข้าใจ เขาก็บอกว่าถ่ายให้ดูหน่อย ก็ เอาลูกใส่ แล้วก็เก็บ มันจะมีที่เกี่ยว แล้วแต่ปืนกระบอก แต่ละรุ่นที่เกี่ยวก็จะไม่เหมือนกัน ของซาวิมาก็จะเป็นแบบนี้ กดปุ๊บมันก็จะไหลเป็นกงแบบนี้นะ ตัวเกี่ยวมัน แล้วเกี่ยวปุ๊บ สุดท้าย มันจะไม่ถึง มันจะอยู่เหลืออยู่ประมาณเนี้ยก็ดึงทางยางมาใส่ ปึ๊บ เรียบร้อยแค่นี้ การเก็บเชือก แล้วก็โหลดลูกได้เลยปึ๊บ พร้อมยิง โอเคไป
นี่นะครับลักษณะหมายก็จะเป็นคลองแล้วก็น้ำท่วมป่าแบบนี้แหละ วันนี้น้ำมันขึ้นนะครับเขาปล่อยน้ำลงมาน้ำมันก็จะใสนิดหนึ่ง พอดำได้อยู่ครับเกมอยู่ฝั่งโน้นผมดำฝั่งนี้เกมได้กระสูบตัวหนึ่งแล้วครับ ขอติดตามรับชมกันพี่น้องให้กำลังใจกัน ครับดูที่แรกเนาะน้ำก็ถือว่า พอมองเห็นอยู่ครับ ดำลงไปที่แรกยังไม่ค่อยจมเท่าไหร่เพราะว่าชุดมันยังแห้งอยู่ <laughs> เจอกระสูบ ไซส์สวยอยู่นะเมื่อกี้ วนเข้ามาสองรอบแต่ไม่ได้ยิงมันครับ เดี๋ยวรอดูสักพักก่อน มาแล้วครับแต้มแรกครับมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ปลากระสูบพี่น้องเข้ามาตั้งหลายตัวเลือกจริงครับ เดี๋ยวเย็นๆนะครับ สุดยอด ตัวใหญ่ครับ2 กิโลเท่านี้ <laughs> เจอหลายตัวนะเมื่อกี้นะ มันไม่ทันยิงมันไม่ได้จังหวะใจเย็นโพด <laughs> ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะกระสูบ มีได้กระสูบนี่แหละ เจอได้กระสูบนี่พี่น้อง ไม่ทันยิงนะ แต้มครับปลากระสูบครับ สูบไซโลครับไซโลตัวนี้ แก้ว เกมยิงตัวแล้วครับปลาอะไร ยี่สกครับยี่สกเห็นไหมโน่นไกลๆนู่น ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย <laughs> ยี่สกมายี่สกพี่น้อง ยิงชะโดลูกดอกขาดไปแล้ว ดอกขาดไปเลยพี่น้องปลาชะโด ไม่ได้ตัวใช่ เจอแล้วครับ ลูกดอก มันขาดตรงนี้พี่น้องนี่ เอ็นอ่ะเวลาใช้ไปหลายๆทริปหลายๆรอบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ ต้องคอยดูนะครับดีนะมันไม่ไปไกล ยิงทะลุร้อยทะลุปลาแน่นอนแล้วก็ ยิงทะลุตัวมันปึ้งไปเงี้ยแล้วมันก็ขาด จังหวะมัน ดึงแป๊บเดียวขาดตุ๊บเลยแล้วก็ดำไปอยู่ใกล้ๆตรงที่ผมยิงอะไรห่างจากที่ผมยิงประมาณวานึงนี่แหละ ดำไปก็เจอลูกเลย ดีนะไม่เสียลูกไม่ได้เสียตังค์ซื้อลูกอีก ได้ปลา2ตัวครับพี่น้อง ต้องได้กลับแล้วไปมัดใหม่ก่อนน้ำกำลังใสดีเลยตรงนี้ เสียดายเพราะว่าตรงนี้คลอง มันไม่ใสง่ายนะเพราะว่าเขื่อนน้ำมันขึ้นแล้วน้ำมันล้นสปริงเวย์ลงมา น้ำมันไหลมันก็เลยใส ตอนที่น้ำมันไม่ล้นอ่ะน้ำมันจะขุ่นผมมายิงบกบ่อยครับคลองเนี่ย น้ำมันเพิ่งใสนี่แหละ เสียดายเนาะ
นี่เกมหมานนะครับนี่เกมหมานนะครับวันนี้นะ โดนงานในเกมนะครับ นี่นะครับ ชะโด1แต้ม กระสูบ2
นี่จกน้อย
ยี่สกน้อยตัวนึง
ขนมเยอะ
มองเห็นดำๆมานึกว่ากระสูบต่อเข้าไปดูเป็นยี่สกเฉย4แต้มครับเกมวันนี้ แจ๋ว ไซโลกว่าครับกระสูบไซสวย สุดยอดของผมได้2แต้ม <laughs> ห้อยอยู่นี่พี่น้อง
ได้สอง
เสียดายเราดำได้แป๊บเดียวเพราะว่าเชือกปืนผมมันขาดยิงชะโด ปังดึง เงียบปิด <laughs> กะไว้แล้วว่าต้องขาดเพราะว่า ผมเอาไปยิงหลายรอบแล้วไง แล้วกะว่าจะเปลี่ยนอยู่ตอนที่มาจากบ้านนะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน ดีมันยังหาลูกดอกเจออยู่นะ ดูผลงานรวมๆวันนี้ นี่นะ พอได้ลาบครับพี่น้องชะโดแล้วก็กระสูบ4แต้มครับกระสูบใหญ่ๆไหลสวยๆเลย
พนักงาน
ดูหน้ากากดูหน้ากาก มา สวยๆครับกระสูบ
ใครสนใจหน้ากากดำน้ำ ของแปซิฟิกก็สั่งได้นะครับ นี่ หน้ากากกับ snorkel นะ แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำยิงปลาทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็ ทักมาในไลน์ในไลน์ก็ได้ หรือว่า inbox ใน Facebook ก็ได้ หรือว่าจะโทร เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ หมายนี้ก็ครั้งแรกที่ดำนะครับ เคยมายิงแต่บนบกนะ เมื่อก่อนน้ำมันไม่ใส แต่ว่าฝนตกช่วงอาทิตย์ก่อนน้ำเขื่อนมันขึ้น พอน้ำมันขึ้นเยอะ เขาเลยปล่อยลงปากกระโถนตรงนั้น ปากสปริงเวย์สปริงเวย์ <laughs> ชาวบ้านฉันเขาเรียกว่ากระโถน <laughs> ปากกระโถน น้ำมันเลยล้นลงมาทาง คลองเส้นนี้น้ำก็เลยใส ก็เลยพาน้องเกมมาดำ ก็พอได้ยิงอยู่ครับ กระสูบใช้ใหญ่ๆ พอได้ลาบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปลาบปลากินกันดีกว่า ไปกลับบ้านดีกว่า ไปลาบปลาหาแนวก่อน หาผักหาหญ้าไปลาบปลาได้บัด ลาบหรือก้อยใส่มดแดงดีปะ ก้อยปลาใส่มดแดงครับพี่น้อง สุดยอดวะ คำโอโอไปเลย หมด